เอาละฮะกลับสู่คุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับสู่รายการPat gameming เช่นเคยนะครับ ตอนแรกนะฮะผม cast ไปแล้ว EP 2เพื่อนมันเรียก ก็เลยมา cast ใหม่นะครับ เอาใหม่หมดเลยนะครับ ผมยังไม่ได้ไปหาอะไรนะครับ แค่สร้างบ้านไปแล้วแค่นั้น แต่ว่าผมทุบบ้านทิ้งไปแล้วครับ ยังไม่ได้สร้างเสร็จนะครับ สร้างแค่บล็อกข้างล่างใช่ เดี๋ยวเราไป หาที่สร้างบ้านที่ใหม่กันนะครับ ลาลา ถ้าเกิดเสียงแปลกๆก็ต้องขอโทษกันด้วยนะพอดีว่าเพิ่งตื่นนั่นเองนะฮะ ดูเวลาด้วย 6:40 นะฮะ ตามมาแจ้ คุณจะพาผมไปไหน ตามมาหน้าเร็วๆ แจ้มาเนี่ย เอาเป็นว่าเราจะไม่ตั้งชื่อตามคนอื่นแล้วกันครับ ของลุงพีเขาเป็นแจ้ของเราเป็น อะไรดีวะ เจอ เจอ เออ เจอ เจอตามไม่เจอ เร็ว เจอนะมาเจอ กูว่าน่าจะไม่รอด เจอเร็วๆ เจอว่ามาเจอ อ๋อ เนาะ ตัวไหนเป็นแจ้วะเนี่ย เอ้ยตัวไหนเป็นเจอวะ ผมว่าผมจะสร้างบ้านแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ทำมุมดักไกลกัน ตามมาตามมา เร็ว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  ดันลงไป แจ้ไปไหนนะแจ้ แจ้เอาแจ้วันนี้ เฮ้ยไม่ใช่แจ้ ชื่ออะไรวะ จ้อยจ้อยจ้อยหรือเชี่ย เออจ้อยละ จ้อยจ้อยมันนี่จ้อย มาอยู่ข้างล่างนี่จ้อย จ้อย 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 นี่ ชุดดี มานอนนอนนอน โอ้ย ผมเพิ่งเล่นมินิเกมเสร็จนะฮะก็เลยเพิ่ง ทำอะไรช้าง ผมไม่ต้องเป็นไรก่อนนะฮะ ที่นี่จำเป็น ลืมเอาทรายออกมาวะ แป๊บสักครู่สักครู่ ลาลาลา เดี๋ยวพาหน้าเราจะมาสร้างบ้านกันนะฮะ ก็ไม่เอาดีกว่า ทำสวนปลูก เราจะขุดต้นไม้ออก ไม่ให้มันบังวิวของต้นอ้อยนะฮะ ตัดตัดตัด ถ้าเกิดผมไม่ค่อยพูดก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะผมไม่รู้จะพูดอะไร อ่ะฮะผม เดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านกัน part หน้านะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูว่า part หน้าผมจะ ฝน what the fuck ฝนตก แย่มากเลยเวลาฝนตกแล้วมันแหลกอะ โอ้ my goodness วางดินไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านตรงนี้นะครับ เราจะเอาอย่างดินนะฮะ อย่างอื่นเราไม่เอานะฮะ อ่ะ ช่วงขุด ช่วงขุดทำเหี้ยอะไร นะฮะ ช่วงขุดทำเหี้ยอะไรนะฮะ นะครับ แต่เราก็ไปเจอกันอีกทีตอนที่สร้างเสร็จนะฮะ โอเคก็เสร็จแล้วนี่ เนี่ยโคตรนาน นะฮะ ไม่สนุกก็ต้องขออภัยนะฮะเดี๋ยวผมจะ ทำให้ไม่มีเสียงรบกวนให้นะฮะ โอเคมากันต่อเราจะสร้างบ้านเป็นไม้เหี้ยอะไรเดี๋ยววันนี้ เอาเป็น นี่กัน มันนี่ไปวะ โอเค ตัดไม้นะฮะ นี่เราจะสร้างจากหิน โอเค สวยเลย เฮ้ย มา มา มาต่อ มันใหญ่ไปวะ อ๋อ ไม่ใหญ่หรอก โอเคนะฮะ สำหรับ EP นี้นะฮะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะฮะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์นะครับ สำหรับพาร์ทนี้ สวัสดีครับ